สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องสัตว์เลี้ยงแสนรักกันอีกครั้งนะครับและในวันนี้ก็มาเจอกันตอนเย็นๆอากาศเย็นสบายๆนะครับ หลังเลิกงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว และวันนี้ก็จะมาดูวิธีการรักษาสุนัขที่มีอาการป่วยด้วยโรคลำไส้อักเสบว่าเราจะรักษากันยังไงนะครับ และนี่ก็คือต้นเรื่องของเราที่ตอนนี้รักษาหายแล้ว ชื่อว่าน้องแพนด้า และเหล่าตัวอื่นๆที่นอนเล่นกัน สำหรับลูกสุนัข มีโอกาสที่จะติดเชื้อโรคลำไส้อักเสบง่ายมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้รับวัคซีนมาแล้ว1เข็มก็ตามนะครับ อย่างเช่นน้องแพนด้าเป็นกรณีตัวอย่างนะครับ น้องแพนด้าได้รับวัคซีนไปเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ แต่น้องก็มาติด เชื้อ ลำไส้อักเสบเมื่อวันที่ 16 เพียง 1 วันแค่นั้นก่อนที่จะไปรับเข็มที่ 2 นะครับ สำหรับน้องแพนดี้ก็เช่นกันนะครับ น้องแพนดี้นี่ก็คือ ไปฉีดพร้อมกัน แล้วก็ได้รับเข็มที่ 2 มาด้วย เพราะวันที่ไปตรวจดูนั้นก็คือน้องไม่มีอาการนะครับ แต่น้องฉีดเข็มที่ 2 เสร็จแล้วกลับมาอีก 2 วันน้องก็ติดเชื้อโรคลำไส้อักเสบนะครับ ก็คือวัคซีนถ้ายังไม่ได้ครบโอกาสที่ เหล่าสุนัขของเราจะติดเชื้อนี่มีสูงมากเลยนะครับ เราต้องระมัดระวังด้วยนะครับ และนี่ก็คือน้องแพนด้ากับน้องแพนดี้ตอนที่ยังแข็งแรงไม่เป็นโรคลำไส้อักเสบอยู่นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์น่ารักครับ ต่อไปเรามาเริ่มสังเกตอาการว่าสุนัขของเราติดเชื้อ โรคลำไส้อักเสบกันหรือยังนะครับ โดยอันดับแรกเลยเราต้องสังเกตดูว่าสุนัขของเรามีอาการซึมไม่กินอาหาร ชอบนอนในที่เย็นๆ แล้วก็ บางครั้งจะมีไข้ต่ำๆนะครับ เราลองจับดูนะครับ ช่วงบริเวณท้องของเขาจะมีอาการร้อนมากๆเลยนะครับ แบบนั้นจะแสดงว่าสุนัขของเรามีอาการผิดปกติขึ้นมาแล้ว เราก็อาจจะมีสาเหตุได้หลายๆอย่างนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีอาการอ้วกขึ้นมาแล้ว นี่แสดงว่าเปอร์เซ็นต์ที่ติด เชื้อโรคลำไส้อักเสบมีสูงมากเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราจะสังเกตกันได้อย่างชัดเจนเลยก็คือ สุนัขของเราจะเริ่มหา พวกหญ้าหรือใบไม้อะไรมากินนะครับ อย่างพวกนี้นี่ถ้าบ้านไหนไม่มีใบไม้นี่ก็อาจจะสังเกตยากหน่อยนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ชัดเจนก็คือสุนัขของเราจะถ่ายเป็นเลือดนะครับ บางตัวอาจจะถ่ายเป็นเลือดสดๆเลยนะครับ ก็คือแสดงว่า กำลังเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าตัวไหนที่ถ่ายแล้วมี กลิ่นค่อนข้างเหม็นแสดงว่าเป็นอาการที่หนักมากแล้วนะครับ และต่อไปนี้เป็นวิธีการที่ผมใช้ในกรณีที่สุนัขของผมเป็นโรคลำไส้อักเสบนะครับ ขอย้ำนะครับ นี่เป็นวิธีการที่ผมใช้ในการดูแลสุนัขของผมนะครับ ท่านอื่นอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ อันดับแรกเลย เราต้องแยกสุนัขของเรามาใส่กรงต่างหากเลยนะครับ แต่ของผมประสบปัญหาก็คือช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องปล่อยน้องเขาออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ เพราะว่าน้องเขาจะมีอาการกระสับกระส่าย และอาการจะยิ่งแย่ลงนะครับ ตอนนี้ก็คือเริ่มผอมลงมากเลยนะครับ ถ้าไม่ปล่อยออกมานี่ก็คือน้องจะมีภาวะเครียดด้วยนะครับ ก็เลยจำเป็นที่ต้องปล่อยออกมาในที่ที่เย็นนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ที่ผมจะให้น้องเขากินก็คือไดเซนโตนะครับ เป็นยาที่ใช้รักษาโรคติดเชื้อแบคทีเรียของระบบทางเดินอาหารนะครับ เมื่อให้น้องกินแล้วก็ต้องสังเกตอาการนะครับ ถ้าอาการไม่ดีขึ้น เราก็จำเป็นจะต้อง หลังจากนั้นเราก็ต้องส่งน้องไปเติมกลูโคสเสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเกลือนะครับ เพื่อให้น้องของเขามีพลังในการที่จะต่อสู้กับโรคลำไส้อักเสบต่อไปนะครับ
ชูชูลูกชูชู ชูชูค่ะ
เมื่อน้องเขาได้รับน้ำเกลือแล้วก็กลูโคสเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เติมน้ำเกลือวันที่ 2
จะรู้สึกสดชื่นขึ้นนะครับ
เดี๋ยวหนูก็หาย
แต่เราก็อย่าเพิ่งดีใจนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นแค่อาการที่ได้รับน้ำเกลือกับกลูโคสแค่นั้นเองนะครับ แต่หลังจากนี้ต่อไปเป็นอาการที่เราจะต้องเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอาการที่เราจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ไม่สดชื่นเลย
อันดับแรกเลยเราจะต้องหาสถานที่ที่มีอากาศเย็นและโปร่งให้น้องเขานอนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้หาชามใส่น้ำมาไว้ให้น้องใกล้ๆนะครับ เพราะน้องจะได้กินน้ำและบางครั้งก็จะเอาตัวไปแช่ในน้ำนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิลดลงนะครับ แต่การที่เราจะปล่อยให้น้องมานอนข้างนอกอย่างนี้ได้ เราต้องมั่นใจนะครับว่าสุนัขตัวอื่นของเรานั้นมีภูมิต้านทานกับโรคลำไส้อักเสบแล้วนะครับสำหรับของผมผมมั่นใจเต็มร้อยนะครับ ว่าสุนัขตัวโตของผมนี่มีภูมิต้านทานสมบูรณ์ทุกตัวนะครับ และหลังจากนี้ต่อไปก็จะเป็นช่วงที่บีบคั้นจิตใจของทุกคนมากเลยนะครับ ก็คือถ้าน้องได้รับเชื้อมาแล้วประมาณวันที่ 3 น้องจะมีอาการหนักที่สุดนะครับ ก็คือจะเริ่มถ่ายเป็นเลือด ช่วงนี้ก็คือวัดใจกันเลยนะครับ ว่าน้องจะรอดหรือไม่รอดนะครับ น้องจะมีอาการซูบผอมลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ทุกคนที่เลี้ยงสุนัขมาเห็นภาพนี้แล้วจะรู้สึกว่าทำใจรับ ลำบากมากๆเลยนะครับ สงสารน้องกันแบบสุดๆเลยนะครับ แต่เราจะต้องให้กำลังใจน้องอยู่ตลอดเวลานะครับ และถ้าจะให้ดีที่สุดเราจะต้องให้น้องเขานอนอยู่นิ่งๆนะครับ ไม่ให้ขยับตัวไปไหนมากนะครับ เพราะว่าจะได้เซฟพลังงานและทำให้การฟื้นตัวเร็วยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่เห็นนี่ก็คือน้องจะร้อนมากเลยนะครับ น้องเขาจะเอาเท้าเข้าไปแช่ในน้ำเพื่อให้อุณหภูมิตัวเขาเย็นลงนะครับ และที่เห็นนี่ก็คือน้องแพนดี้นะครับ จะเห็นว่ามีอาการซูบผอมลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ และที่เห็นนี่ก็คือน้องแพนด้านะครับ ตอนนี้ก็คือน้องมีอาการที่ดีขึ้นแล้วนะครับ สามารถที่จะกินอาหารอ่อนๆได้แล้วนะครับ ก็คือพ้นช่วงวิกฤตไปแล้วนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องพาน้องเขาไปเติมน้ำเกลือแล้วก็กลูโคส ก็คือแล้วแต่อาการนะครับ อย่างของผมนี่จะให้น้ำเกลือกับกลูโคสวันเว้นวันนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าน้องเขามีอาการแย่ก็จำเป็นต้องให้ทุกวันนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือสามารถกินอาหารได้แล้ว นี่ก็คือเป็นความดีใจของคนที่เลี้ยงสุนัขของเราเลยนะครับ เมื่อน้องกินได้นี่ก็คือโอกาสที่น้องจะหาย นี่ก็คือ 90% สำหรับโรคลำไส้อักเสบในสุนัขนี่ สุนัขจะมีโอกาสรอดหรือไม่ เราสามารถดูได้ภายในระยะเวลา 1 อาทิตย์นะครับ ถ้าหากว่าพ้น 1 อาทิตย์ไปแล้วโอกาสที่จะรอดนี่สูงมากครับ และนี่ก็คือสภาพของน้องแพนดี้ที่มีอาการหนักสุดๆเลยนะครับ
เด็กน้อยแพนดี้เป็นยังไงบ้างคะ แพนดี้
จะเห็นว่าทั้งอ้วกทั้งถ่าย
มอมแมมเลยครับตอนนี้แพนดี้
ก็คือวันนี้รอดหรือไม่รอด วัดใจกันเลยครับ
อดทนนะลูก
และนี่ก็คือน้องแพนด้าในวันที่ดีขึ้นแบบเป็นปกติแล้วนะครับ ไม่ต้องรักษาอะไรต่อไปนะครับ นอกจากขุนอาหารให้อ้วนกลับมาเหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับ ฟื้นไข้ได้ประมาณ 3 วัน เดี๋ยวจะจับไปแต่งตัวชุดใหม่แล้ว ความร่าเริงสดใสกลับมาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ และนี่ก็คืออาการล่าสุดของน้องแพนดี้นะครับ ตอนนี้ก็คือกินอาหารได้แล้วนะครับ แค่ขุนให้อ้วน เดี๋ยวก็อาบน้ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการรักษาสุนัขที่เป็นโรคลำไส้อักเสบครับ